วันนี้มาทำกุ้งคั่วพริกเกลืออร่อยๆทานกันค่ะ เมนูนี้เป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้ม วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ล้างกุ้งแล้วผ่าหลังเอาไส้กุ้งออกแบบนี้ค่ะ จะเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็นำมาคลุกแป้งค่ะ แป้งที่ใช้ก็ใช้แป้งทอดกรอบผสมกับแป้งข้าวเจ้านะคะ สัดส่วนเท่าๆกันเลยค่ะ หรือจะใช้เป็นแป้งมันก็ได้นะคะ คลุกแป้งให้ทั่วเราจะคลุกแป้งแบบนี้2รอบค่ะ คลุกรอบแรกครบทุกตัวแล้ว พอคลุกรอบ2เราจะชุบน้ำก่อนค่ะ ชุบน้ำเสร็จแล้วก็เอามาคลุกแป้งนะคะ ทำแบบนี้เพื่อเพิ่มความกรอบของกุ้ง สำหรับส่วนผสมที่เราจะต้องเตรียมก็จะมีกระเทียมหอมใหญ่ พริกขี้หนูซอยและต้นหอมซอย ต่อไปก็ลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน นำกุ้งลงไปทอด ระหว่างทอดก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ และที่สำคัญต้องรอน้ำมันให้ร้อนก่อน ถ้าน้ำมันไม่ร้อนแป้งก็จะหลุดออกหมดนะคะ ทอดจนเป็นสีเหลืองทองให้ทั่ว พอสุกจนเหลืองทั่วแบบนี้แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน จากนั้นก็พักกุ้งไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาเตรียมคลุกกันเลยค่ะ นำกระเทียมลงไปเจียว พอเหลืองหอมดีแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน เอาน้ำมันออกจากกระทะด้วยนะคะ เหลือน้ำมันไว้เพียงเล็กน้อย นำหอมใหญ่สับลงไปผัด ผัดพอให้หอมใหญ่สุกก็นำกุ้งลงไป จากนั้นก็ปรุงเครื่องปรุงได้เลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือผงปรุงรสและน้ำตาลทราย สำหรับกุ้งทอด1จาน ใส่เครื่องปรุงอย่างละ1ช้อนชา รสชาติอร่อยกำลังดีเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมเจียวที่เจียวไว้ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สุดท้ายใส่พริกขี้หนูและต้นหอมซอย เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กุ้งคั่วพริกเกลือ ทำไม่ยากเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ